เป็นไงครับ ลูกใหญ่ๆเบ้งๆ จากสวน Kuanphana Garden นี่คือ มะม่วงสายพันธุ์ หงทองนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวไว้ไปดูต้นจริงนะครับ ต้นใหญ่ต้นจริง ที่ Kuanphana Garden นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาลองชิมดูนะฮะว่า ตอนที่เขายังไม่สุกเนี่ยรสชาติก็จะเป็นยังไง นะครับผม มาแน่ มาซิมเบิง เป็นไงฮะ <laughs> ลูกใหญ่มากครับผม นะ โอเคเดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดูว่า นี่ครับผมก็ เฉาะ แบบว่าเอาเนื้อออกจนแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ เม็ดเขาเป็นเม็ดแบนๆนะฮะ เม็ดไม่อ้วนครับ เม็ดบางๆนะครับผมเนื้อเยอะมากเลยเต็มถ้วยเลยเห็นไหมครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ารสชาติเขา จะเปรี้ยวหรือจะยังไงนะครับผมลองชิมดูนะฮะ อมเปรี้ยวนิดๆเนี่ยจิ้มน้ำปลาหวานกะปิน้ำปลาหวานเนี่ยอร่อยมาก แต่ว่า ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาสุกเนี่ย ผมว่าเนื้อจะหวานมากเลยนะ ทานกับข้าวเหนียวมูนนะ นี่คือ มะม่วงสายพันธุ์หงทองนะที่ Kuanphana Garden ขอฝากเอาไว้ด้วย อย่าลืมติดตามนะครับแม่ ต้นใหญ่นะฮะ2ต้น จะไปลงวันเสาร์นี้แล้วนะครับวันที่26นะฮะ เป็นสายพันธุ์นี้ครับเขียวเสวย กับหงทองนี่ครับอร่อยฮะ เปรี้ยวนิดๆกะปิดีกว่าครับ อย่างนี้ต้องกะปิแล้วกะปิน้ำปลาหวาน ชิมกะปิ <laughs> อุ้ย ครับมาครับทุกคนครับ ชิมกะปิแล้วนะ มาลองดูหน่อยสิอ้าว คือเขาก็ไม่เปรี้ยวจัดนะ คืออมเปรี้ยวนิดเดียวนะมันจะออกมันๆแต่ว่าอมเปรี้ยวนิดเดียวเอง กินเปล่าๆก็น่าจะอร่อยแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องจิ้มกะปิก็ได้ครับ นะครับเขาไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวนะ รสชาติมันนะ แล้วก็เวลาสุกแล้วก็น่าจะมีรสชาติหวานนะ โอเคตามนี้นะครับทุกคนจุ๊บๆครับเมื่อสักครู่นี้จิ้มกะปิไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองอีกแบบหนึ่งนะครับ มาลองจิ้ม พริกเกลือมั่งนะครับว่า ระหว่าง กะปิกับพริกเกลือเนี่ยอันไหนจะเข้ากับกันเพราะว่าเขาไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวเนาะ อืม อืม อืมอันนี้เหมาะกว่า ใช่เพราะเขาแบบว่า เขาไม่เปรี้ยวจัด เขาแค่อมเปรี้ยวนิดๆเอง นี่ต้องจิ้มพริกเกลือนี่เหมาะเลย อร่อยเลยอ่ะ เนี่ย ใช่ใช่ แกม เนี่ยอันนี้สุดยอด หงทองนี่ ถ้ายังไม่สุกนี่ต้องจิ้มพริกเกลือ มะม่วงเบาต้องจิ้มกะปิหวาน โอเคนะครับตามนี้นะ